Live ครับเช้าวันนี้วันศุกร์ที่ 21 พฤศจิกายน เช้านี้คุยกันเรื่องสุขภาพดีๆ เป็นบทความที่ BBC เขียนได้น่าสนใจ ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนก็ต้องการมีสุขภาพดี ตั้งแต่วัย 20 30 ไปจนถึง 70 80 เป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปได้ BBC เขาอ้างนักวิทยาศาสตร์ด้านความชราภาพ Aging Researchers นักวิจัยเหล่านี้เนี่ยพยายามจะไปดูว่าคนส่วนใหญ่ที่มีสุขภาพดีจนถึงวัย 70 80 บางที 90 เนี่ยเขาดูแลตัวเองอย่างไรคำตอบเขาดูแลตัวเองอย่างจริงจังตั้งแต่อายุ 30 ครับ ไม่ใช่เพิ่งมาตอน 50-60 แล้วบอกโอ้สุขภาพเริ่มไม่ดีแล้วถึงจะมาปรับตัวซึ่งก็ไม่แน่ว่าจะทันหรือไม่ทัน ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์ทีมนี้ก็บอกคนส่วนใหญ่เริ่มจะป่วยหนักและสูญเสียความสามารถตั้งแต่อายุ 65-70 เท่านั้นแปลว่าอยู่ 90-95 เนี่ยอย่าให้ว่าพอเริ่ม 60 65 แล้วสุขภาพเริ่มป่วยหนักและสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหวนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้บอกว่าวัยอายุ 30 เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด 30 นะครับ เริ่มตั้งแต่ 30 ครับ อย่าบอกว่าโอ้ยังอีกยาวนานเราใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้ นั่นแหละคือความเข้าใจผิด วัย 30 เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะว่าเป็นช่วงที่ 1. กล้ามเนื้อกระดูก ระบบเผาผลาญสมองเริ่มเสื่อมช้าๆครั้งแรกแปลว่าเราเริ่มเสื่อมตั้งแต่อายุ 30 นะครับ บางคนอาจจะไม่เชื่อ บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ย 30 นี่เพิ่งจะผ่านวัยรุ่นมาสุขภาพยังแข็งแรงทำอะไรยังได้ไม่เชื่อต้องเชื่อนะครับ เพราะว่านี่เป็นงานวิจัยที่เขาทำกับคนจำนวนมาก พฤติกรรมที่ทำซ้ำในช่วงนี้จะกลายเป็นทุนสำรองเป็น reserve ที่ช่วยให้เราแก่ช้าลงมากในอีก 40 ปีข้างหน้า นี่เป็นงานวิจัยวิทยาศาสตร์ไม่ใช่คาดเดาไม่ใช่คิดเอาเองนะครับ และบทความนี้เขาว่ายังไง BBC เขาศึกษาเรื่องนี้เขาบอกว่า 8 อย่างสำคัญ 8 เรื่องสำคัญที่บทความนี้แนะนำให้ทำตั้งแต่อายุ 30 คือ 1. ออกกำลังกายให้ถึงจุดพีคของชีวิตในวัย 30 พีคฟิตเนสวัย 30 นี่แหละ ออกกำลังกายได้เต็ม นี่คือข้อที่1 2เน้นกล้ามเนื้อขาสะโพกความยืดหยุ่นความคล่องตัว กล้ามเนื้อขาเพราะว่า คนเราพออายุ60ขึ้นเริ่มจะเดินไม่ค่อยดีละ แล้วถ้าไม่ออกกำลังกายนี่ ขานี่จะมาเลยสะโพกก็สำคัญความยืดหยุ่นความคล่องตัว สำคัญมาก ข้อที่3กีฬาที่ดีที่สุดในระยะยาวเนี่ยเขาบอกว่า เทนนิส แบดมินตัน ปั่นจักรยานว่ายน้ำนี่4อย่างนะครับที่เขาระบุแต่ผมคิดว่าออกกำลังกายแบบอะไรเนี่ย ที่ทำให้หัวใจเต้นและไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และ ความคล่องตัวนั้นสำคัญที่สุดแต่เขายกตัวอย่างมานะครับว่ายน้ำ ปั่นจักรยานแบดมินตันเทนนิส 4วิ่งก็ดีครับ วิ่งประมาณ75นาทีต่อสัปดาห์75นาทีต่อสัปดาห์บางคนวิ่งอาทิตย์ละ4วัน5วัน6วัน7วันแล้วแต่บอกว่าอาทิตย์หนึ่งให้ได้75นาที แต่ไม่แนะนำให้วิ่งมาราธอนหนักๆบ่อยๆเพราะอาจจะเร่งความเสื่อมบางอย่างได้ มาราธอนไม่แนะนำหนัก และบ่อยเกินไปเพราะมันจะทำให้อวัยวะบางส่วนเริ่มเสื่อมได้ ต่อไป เมื่อสักครู่นี้คือข้อหนึ่งนะครับทั้งหมดออกกำลังกายนะครับ จุดพีคที่วัย30เน้นกล้ามเนื้อเน้นสะโพกความยืดหยุ่นความคล่องตัว กีฬาที่ดีที่สุดมีเทนนิสแบดมินตันปั่นจักรยานว่ายน้ำ วิ่งก็ดี อาทิตย์หนึ่งให้ได้75นาทีไม่แนะนำวิ่งมาราธอน หนักและบ่อยเกินไป2ครับเดินเร็วครับ เดินเร็วนี่แค่วันละ15นาทีหลังอาหารก็บอกดีแล้ว เพียงพอแล้วครับ15นาทีหลังอาหารเดินเร็วชะลอความเสื่อมของสมองได้ คนที่พูดถึงอัลไซเมอร์เนี่ยอย่านึกว่าพูดเล่นนะครับ อัลไซเมอร์นี่ดูเหมือน แรกเริ่มเราเข้าใจว่าอ๋อขี้ลืมเท่านั้นเองขี้ลืมแก่ก็ขี้ลืมธรรมดาไม่ใช่เลยครับอัลไซเมอร์นี่ร้ายกาจดุเดือดมากเพราะว่า เราสูญเสียความเป็นตัวตนเลย อัลไซเมอร์หนักๆเนี่ยจำตัวเองก็ไม่ได้ และลูกหลานก็อยู่ด้วยความยากลำบากเพราะว่า คนแก่อัลไซเมอร์นั้น บางทีก็เพ้อบางทีก็ดื้อ และ บางที ต้องมีคนดูแล24ชั่วโมงเลยครับ เดินเร็ววันละ 15 นาทีหลังอาหาร เพียงพอที่จะชะลอความเสื่อมของสมองได้ รักษาข้อ 3 รักษาสุขภาพฟันและเหงือกให้ดี ทำไมสำคัญฟันและเหงือก เพราะว่าโรคเหงือกอักเสบเรื้อรัง หรืออักเสบทั่วตัว มันเพิ่มความเสี่ยงสมองเสื่อมในวัย 70 อย่างชัดเจน ฟัน เหงือก อย่าให้อักเสบรักษาฟันให้ดี เพราะมันมีส่วนไปถึงสมองได้ครับ 4. ลดเหล้าให้ได้มากที่สุด ถ้าดีที่สุดคือเลิกหรือดื่มน้อยมากๆเหล้านะครับ รักษาฟัน เหงือกลดเหล้าแอลกอฮอล์ทำไมถึงลดเหล้าแอลกอฮอล์ทำให้ยีนมนุษย์เนี่ยยีนเราเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับความชราทำงานผิดปกติ แล้วดื่มแอลกอฮอล์เยอะเหล้าเบียร์สาโททำให้นอนไม่ได้ นอนไม่ดีด้วย แอลกอฮอล์ข้อที่ 5 นอนให้เป็นเวลาเดียวกันทุกวัน นอนให้เป็นเวลาเดียวกันทุกวัน ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งถึงกับตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อเตือนตัวเองให้เข้านอนทุกคืน ไม่ใช่ตั้งนาฬิกาปลุกตื่นนะ ตั้งนาฬิกาเข้านอนครับ เพื่อจะได้ตรงเวลาร่างกายมันจะได้บริหาร เพราะมันเป็นนิสัยและร่างกายมันก็จะปรับตัวและมันจะเคยชิน เพราะว่าการนอนไม่เป็นเวลาแม้แต่คืนเดียวเนี่ยทำให้การเผาผลาญพัง ขาดวินัยในการดูแลสุขภาพได้ นี่คือคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ นอนให้เป็นเวลา ข้อที่ 6 ที่แนะนำโดยคณะนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์สุขภาพนี้บอก ให้เริ่มทำ intermittent fasting แบบเบาๆ อะไรคือ intermittent fasting หรือ IF การอดอาหารเป็นระยะระยะ ไม่ต้องถึงกับจริงจังเกินไป ไม่ต้องถึงกับ 16:8 ก็ได้ เริ่มจาก 12:12 12:12 คือกินในช่วง 12 ชั่วโมง งดอาหารอีก 12 ชั่วโมงทำให้ประโยชน์ได้มากแล้ว ก็จะได้ประโยชน์มากแล้ว 12:12 ไม่ต้อง 16 กับ 8 16 กับ 8 คือ กินช่วงหยุด 16 ชั่วโมง กินช่วง 8 ชั่วโมง พูดง่ายๆคือการกินน้อยลงช่วยได้ครับ อย่ากินไปเรื่อยๆ กินเยอะๆ การกินเยอะนี่แหละครับจะเป็นปัญหา ฉะนั้นคำว่า intermittent fasting หมายถึงการอดเป็นระยะระยะ เพราะอะไรทำไมการอดอาหารถึงช่วย นี่อดไม่ใช่อดเป็นวันอด 2-3 วันไม่ใช่อดเพียงชั่วเวลา 12 ชั่วโมงกินอีก 12 ชั่วโมงหยุด เพราะอะไรช่วงที่ไม่มีอาหารเนี่ยร่างกายมันซ่อมแซมตัวเอง ร่างกายมันซ่อมแซมตัวเองเวลาอดอาหารแล้วเวลาอาหารไม่เข้าไปร่างกายมันก็จะไป ดึงเอาน้ำมันไขมันมาใช้ดึงเอาสิ่งต่างๆมาใช้มันก็จะทำให้ไม่มีอะไรล้นเกินในร่างกายของเรา ข้อที่7กินผักผลไม้สีส้มเหลืองให้เยอะ สีส้มสีเหลืองคืออะไรแครอทมันเทศมะม่วงแอปริคอต นี่เป็นตัวอย่างนะครับบ้านเราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปหาแอปริคอตอะไรหรอกครับหรือแครอทนะครับมะละกอมะม่วง มันเทศ นี่แหละครับอาหารผลไม้พื้นเมืองของเราก็มี ข้อทำไมถึงกินผลไม้สีต่างๆ เพราะว่าผลไม้สีต่างๆมีสารเคโรทีนอยด์สูงครับ ช่วยทำให้ oxidative stress ในระดับเซลล์ ลดความเครียด ลด สารที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ในเซลล์ต่างๆนั่น7ข้อข้อที่8ลดอาหาร เลือกได้ยิ่งดี อาหารแปรรูป สูงสูง เขาเรียก ultra processed food อาหารประเภทที่ ทอด ประเภทที่เขายกตัวอย่างเครื่องดื่ม น้ำอัดลม พวกเหล่าบรรดา เส้น ที่เป็นซองๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่ อะไรที่มีน้ำตาลเยอะเค็มเยอะไปหวานเยอะไป มันไป3อย่าง ไม่เอามันไม่เอาหวานไม่เอาเค็ม แล้วนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้เขามีหลักฐานอะไรยืนยันเหรอแนะนำมาอย่างนี้ทำเสร็จแล้วมันได้จริงหรือเปล่า หลักฐานที่บทความนี้อ้างอิงครับคือมีนักกีฬาอายุ35บวก35ขึ้นไปที่ยังแข็งแรงอยู่มีทุนสำรองมี reserve กล้ามเนื้อหัวใจและสมองสูงกว่าคนทั่วไปมาก ทำให้ยังเดินเหินคล่องแคล่วแม้อายุ80บวกแล้วก็ตาม งานวิจัยระยะยาวในอเมริกาครับ ที่จะทำโดย Framingham Heart Study Nurses Health Study คือศึกษาเรื่องหัวใจ ศึกษาเรื่องสุขภาพ ของพยาบาลติดตามคนหลายหมื่นคนหลายสิบปี พบว่าคนที่ดูแลตัวเองดีในวัย 30-50 มีโอกาสป่วยโรคเรื้อรังและสมองเสื่อมต่ำกว่ามากเมื่อถึงอายุ 80 เอาเป็นว่าถ้าดูแลตัวเองตั้งแต่ 30 ถึง 50 มีโอกาสสุขภาพยังดี ตอน 70 ถึง 80 ฉะนั้นถ้าให้สรุปว่า นิสัยอะไรที่จะเหมาะสำหรับเราตั้งแต่อายุ 30 ขึ้น เพื่อให้ แก่เฒ่าแล้วยังมีสุขภาพดีไม่ที่สำคัญไม่มีใครอยากนอนติดเตียง อาการนอนติดเตียงนี่เราเห็นมาแล้วครับ เพราะว่าอ้วนไปเบาหวาน โรคหัวใจ โรคกระดูก ขยับเคลื่อนไปไหนก็ลำบาก และเป็นภาระกับตัวเราเอง ภาระกับลูกหลาน แล้วที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายมันสูงมากนะครับ ในการที่ดูแลตัวเองตอนแก่ แล้วตอนนั้นรายได้เราก็ไม่มีแล้ว ลูกหลานเราถ้าหากไม่ได้ดูเราเต็มที่ หรือแม้กระทั่งดูแลเรา มันก็เป็นภาระให้กับลูกหลาน ยิ่งถ้าลูกหลานเราไม่ได้ดูแล หรือเราเขาดูแลได้บางส่วน แล้วเรา เกษียณแล้ว รายได้หายแล้ว ลดลงไปแล้วนี่ชีวิตลำบากมากๆ ฉะนั้นคำว่าสุขภาพนั้นไม่ใช่เพียงแค่ ฟังดูดี แต่มันเป็นเรื่องจริงๆในชีวิต บทวิเคราะห์ของ BBC บอกอย่างนี้ บอกว่าบทความนี้ไม่ใช่แค่คำแนะนำทั่วไปนะครับ แต่เป็นการรวบรวมความเห็นจากนักวิทยาศาสตร์ด้านความชราภาพ ชั้นนำของโลกเลยครับ เขายกตัวอย่างรวบรวมมาจากไหนล่ะ Buck Institute Mayo Clinic University of Pittsburgh ซึ่งสถาบันเหล่านี้เนี่ยทำการวิจัยเรื่อง anti-aging คือทำยังไงถึง ชะลอความแก่ อายุมากไม่ได้แปลว่าต้องแก่ อายุมากอาจจะ เราชรา แต่เราไม่จำเป็นจะต้องอ่อนแอ จุดเด่นคือ ของงานศึกษานี้ เน้นการทำเริ่มตั้งแต่อายุ 30 เพราะเป็นช่วงที่ร่างกายยังตอบสนองได้ดี ผลลัพธ์จะทบต้นให้ด้วยนะ อีก 40-50 ปีข้างหน้า สิ่งที่ทำได้ง่ายและจริงที่สุดสำหรับคนไทย วัย 30 บวกในตอนนี้คือ หากีฬาที่เล่นสนุกและเล่นได้ยาว เทนนิส แบดมินตัน ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ 2 เดินเร็วหลังอาหารเย็น วันละ 15-20 นาที 3 ตั้งเวลาเข้านอนตื่นนอนให้ตรงกันเกือบทุกวัน แม้จะเลี้ยงลูกเล็กก็พยายามให้ได้ใกล้เคียงที่สุด เริ่มขยับเวลากินมื้อสุดท้ายให้เร็วขึ้น มื้อเย็นไม่ควรจะเกิน1 ทุ่ม 2 ทุ่ม ให้ร่างกายได้พักจากการย่อย 12 บวก ชั่วโมง ทำ4ข้อนี้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่อายุ 30 มีโอกาสสูงมากครับที่ คุณจะได้ยังเดินเหินคล่องแคล่ว มีสมองแจ่มใส และไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานมากนักเมื่ออายุ 70 ถึง 80 นี่เป็นข้อความที่ผมอ่านแล้วผมคิดว่า ต้องมาแบ่งปันเล่าให้ แฟนๆใน Suthichai Live ฟังเพราะผมเชื่อว่า นี่เป็นคำแนะนำที่ทรงคุณค่า และ ฟรีด้วยครับไม่ได้คิดสตางค์เลยถ้าเราเริ่มแต่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเราอายุ 30 40 50 60 ก็ยังไม่สายเกินไป ยังไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นจริงๆแล้วไม่มีอะไรสายเกินไป อาจจะช้าไปบ้างแต่อ้าวช่วยไม่ได้ตอนนี้เราอายุสมมติว่า40แล้ว ไม่เป็นไรครับเริ่มได้ เริ่มเดี๋ยวนี้ทำง่ายๆอย่างที่เล่าให้ฟังอ้าวไม่เชื่อให้อาจารย์เอลองสรุปดูครับอาจารย์เอเองก็คงจะมีประสบการณ์ด้านนี้แล้วไปอ่านงานวิจัยนี้แล้วใช่ไหมครับอาจารย์เอครับ
เคยสงสัยกันไหมครับว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้จะสามารถเปลี่ยนชีวิตเราในอีก 40 ปีข้างหน้าได้อย่างไรกันนะ การวิเคราะห์อันนี้จะพาไปสำรวจกันครับว่าการตัดสินใจต่างๆ ในช่วงวัย 30 เนี่ยสามารถกำหนดสุขภาพของเราในวัย 70 ได้อย่างไร ลองนึกภาพตามกันนะครับ พอเราอายุ 70 เนี่ยมันมีภาพอนาคตอยู่ 2 แบบ แบบแรกก็อาจจะเป็นภาพที่เราคุ้นเคยกันดี ร่างกายอาจจะอ่อนแอลง มีอาการข้อติดขัด หรืออาจจะต้องเผชิญกับโรคเรื้อรังสักอย่างหนึ่ง แต่อีกภาพหนึ่งสิครับ คือภาพของคนอายุ 70 ที่ยังแข็งแรง มีพลัง และมีความสุขกับการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะไปอยู่ตรงภาพที่ 2 ได้ยังไงล่ะ แล้วจะบอกว่าเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ความฝันนะครับ ผู้เชี่ยวชาญอย่างอีริกเวอร์ดินเขาเชื่อว่าการมีชีวิตที่ยืนยาวและสุขภาพดีเนี่ยเป็นเป้าหมายที่ทำได้จริงเลยนะ ถ้าเราเลือกเส้นทางที่ถูกต้องตั้งแต่เนิ่นๆ โอเคครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า นี่คือ 5 ประเด็นสำคัญที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ ตั้งแต่ความสำคัญของวัย 30 ไปจนถึงพิมพ์เขียวในการสร้างสุขภาพที่ดีในระยะยาว เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่คำถามสำคัญเลย ทำไมต้องเป็นวัย 30 ก็เพราะว่าช่วงเวลานี้นี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดเลยสำหรับการลงทุนเพื่อสุขภาพในระยะยาว คือในช่วงวัยนี้เนี่ยร่างกายของเราจะเริ่มส่งสัญญาณการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆที่บางทีเราอาจจะยังไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำไป ไม่ว่าจะเป็นมวลกล้ามเนื้อที่ลดลง ความหนาแน่นของกระดูก หรือระบบเผาผลาญที่เริ่มทำงานเปลี่ยนไป การลงมือทำอะไรสักอย่างตอนนี้ก็เหมือนเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนั่นแหละครับ ทีนี้มีแนวคิดหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยครับที่เราต้องเข้าใจ นั่นก็คือคำว่าทุนสำรองทางสรีรวิทยา ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพว่ามันคือบัญชีเงินฝากสุขภาพที่เราสะสมเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ยิ่งเราฝากไว้เยอะเท่าไหร่เราก็ยิ่งมีเกราะป้องกันความเสื่อมในอนาคตได้ดีขึ้นเท่านั้นแหละครับ แล้วภาพนี้โอ้โห ชัดเจนมากๆเลยครับ ดูเส้นสีน้ำเงินนะครับ นี่คือเส้นทางปกติที่สุขภาพจะค่อยๆ ลดลงตามวัย แต่ทีนี้มาดูเส้นสีเขียวครับ นี่คือเส้นทางของคนที่สร้างทุนสำรองเอาไว้สูงมากๆในช่วงวัย 30 จะเห็นเลยว่าแม้อายุจะมากขึ้น แต่ระดับสุขภาพก็ยังสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย เหมือนกับว่าเรามีต้นทุนที่สูงกว่าทำให้เรามีกำไรด้านสุขภาพไปตลอดชีวิตเลยล่ะครับ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่พิมพ์เขียวส่วนแรกกันเลย ว่าด้วยเรื่องการสร้างทุนสำรองทางกายภาพให้แข็งแกร่งที่สุด ดังนั้นเป้าหมายหลักๆ ของเราในช่วงวัย 30 ก็คือการผลักดันสมรรถภาพร่างกายให้ไปถึงจุดพีคที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความฟิตของหัวใจ ความยืดหยุ่น และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อครับ และจะทำยังไงล่ะ งานวิจัยเขาชี้ไปที่กิจกรรมพวกนี้เลยครับ อย่างกีฬาที่ใช้แร็กเก็ต พวกเทนนิส แบดมินตัน เขาว่ากันว่ามันเชื่อมโยงกับการมีอายุที่ยืนยาวขึ้นนะ ส่วนการปั่นจักรยานก็ช่วยลดโอกาสที่เราจะต้องพึ่งพาการดูแลในระยะยาวได้ หรือแม้แต่การวิ่งแค่สัปดาห์ละ 75 นาทีขึ้นไป ก็ช่วยชะลอกระบวนการชราในบางแง่มุมได้แล้วครับ แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่นิดนึงนะครับ คือการหักโหมเกินไป อย่างเช่นการวิ่งมาราธอนเนี่ย บางทีมันอาจจะให้ผลตรงกันข้ามเลยนะ คือไปเร่งความชราในระดับเซลล์ซะงั้น เพราะฉะนั้นความพอดีนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่สุด แล้วถ้าอยากได้อะไรที่มันง่ายที่สุดล่ะ แบบเริ่มต้นได้เลยวันนี้ ลองดูตัวเลขมหัศจรรย์นี้นะครับ 15 แค่ 15 นาทีเองครับ การเดินเร็วๆ หลังมื้ออาหารแค่ 15 นาทีก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ในการชะลอความเสื่อมของสมองได้แล้ว เห็นไหมครับว่าการเริ่มต้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องยากเสมอไปเลย โอเค ต่อไปเราจะมาดูส่วนที่ 2 ของพิมพ์เขียวกันครับ นั่นก็คือเรื่องของสมองและการนอนหลับ ซึ่งเป็นอีกส่วนที่สำคัญมากๆ แล้วก็มักจะถูกมองข้ามไปบ่อยๆ เลย แล้วมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือความเชื่อมโยงที่ไม่น่าเชื่อระหว่างสุขภาพในช่องปากกับสมองของเราครับ คือการดูแลเหงือกกับฟันให้ดีเนี่ยมันจะช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งเจ้านี่แหละครับคือหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงสำคัญของภาวะสมองเสื่อมในระยะยาว เรื่องแอลกอฮอล์ก็เหมือนกัน การลดลงเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะมันส่งผลกระทบ 2 ต่อเลยครับ 1. คือมันไปรบกวนคุณภาพการนอนของเรา และ 2. มันยังไปกระตุ้นยีนที่เกี่ยวกับความชราให้ทำงานเร็วขึ้นอีกด้วย เรียกว่าโดน 2 เด้งเลย และหัวใจของการนอนหลับที่ดี จริงๆ แล้วมันง่ายมากเลยครับ ก็คือความสม่ำเสมอ พยายามเข้านอนแล้วก็ตื่นนอนในเวลาเดิมทุกๆวัน หรืออาจจะลองตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อเตือนให้ไปนอนก็ได้นะ การทำแบบนี้จะช่วยให้สมองได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงที่สมองจะหดตัว แล้วก็ลดโอกาสการเป็นโรคสมองเสื่อมได้ด้วยครับ มาถึงส่วนสุดท้ายของพิมพ์เขียวกันแล้วครับ นั่นก็คือเรื่องของอาหารการกิน หรือก็คือการเติมพลังงานให้ร่างกายอย่างถูกวิธีนั่นเอง มีแนวคิดหนึ่งที่ผมว่ามันทรงพลังมากๆเลยครับ ก็คือตอนที่เรากินคือการสร้าง แต่ตอนที่เราอดคือการซ่อมแซม พอเราหยุดกินปุ๊บ ร่างกายจะเปลี่ยนโหมดจากการย่อยอาหาร ไปการซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอแทน ซึ่งกระบวนการนี้แหละครับที่สำคัญมากๆ ในการชะลอวัย แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะยากหรือหักโหมเกินไปนะครับ แค่เริ่มง่ายๆ การอดอาหารแบบ 12 ต่อ 12 ก็คือมีช่วงเวลากิน 12 ชั่วโมง แล้วก็อด 12 ชั่วโมง แค่นี้ก็เพียงพอที่จะให้ร่างกายได้เข้าสู่โหมดซ่อมแซม แล้วก็ได้รับประโยชน์มากมายแล้วล่ะครับ นอกจากการอดอาหารแล้วการเลือกกินก็สำคัญไม่แพ้กัน โดยเฉพาะอาหารที่มีสารที่เรียกว่าแคโรทีนอยด์สูงๆ อย่างเช่นมันเทศ แครอทหรือมะม่วง การกินของพวกนี้ก็เหมือนกับเราส่งกองทัพสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปปกป้องเซลล์จากความเสียหาย ซึ่งมันช่วยชะลอวัยได้ถึงระดับเซลล์เลยทีเดียวครับ เรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามานี้กำลังจะบอกเราว่าจริง ๆ แล้วเรามีอำนาจในการกำหนดทิศทางความสูงวัยของตัวเอง มากกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะเลยครับ และคำพูดของคุณเจาปาซอสก็สรุปทุกอย่างได้ดีมากๆเลยครับ เราอาจจะหยุดเวลาไม่ได้ก็จริง แต่เราสามารถกำหนดคุณภาพของการเดินทางไปตามกาลเวลาได้ ด้วยการตัดสินใจของเราในวันนี้นี่เอง คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้
อืม
มันเลยไม่ใช่ว่าเราจะแก่หรือไม่ แต่คือเราจะแก่ไปอย่างไร แล้วในวันนี้มีอะไรเล็กๆ
อืม
สักอย่างไหมครับ ที่เราจะสามารถเริ่มต้นทำเพื่อเป็นของขวัญให้กับตัวเองในอนาคต
ขอบคุณมากครับอาจารย์เอ ดังนั้น เช้านี้ฝาก ข้อแนะนำที่ผมคิดว่าทรงคุณค่าอย่างยิ่ง แล้วถ้าท่านคิดว่าดีเอาไปปฏิบัติ ทำไม่ได้ 100% ก็ทำให้ได้สัก 70-80% ไม่ว่าจะอยู่วัยเท่าไหน เพศอะไร อาชีพอะไร และถ้าเห็นว่าดีแชร์ต่อด้วยครับ แชร์กับเพื่อนๆให้คนอื่น ได้รู้ว่าข้อมูลเหล่านี้ ฟรีแต่มีคุณค่ามหาศาล ที่เรียกว่าตีค่ามิได้เลยจริงๆ จะมีคำพูดเสมอว่าโอ้ยไม่มีเวลา งานยุ่ง ไม่มีข้ออ้างครับ ทุกคนมีเวลา24ชั่วโมงเท่ากัน และทำยังไงถึง จะให้สร้าง นิสัยที่จะทำให้เราอยู่ อย่างมีความสุขคืออยู่ยาวนาน อาจจะไม่สำคัญเท่ากับอยู่อย่าง มีสุขภาพดี ตอนนี้ทุกคนก็ต้องการมีชีวิตยาวนานแต่ชีวิตยาวนานหนึ่ง สุขภาพต้องดีสองเศรษฐกิจ รายได้เราต้องมีพอที่จะอยู่ยาวนาน และ เราต้อง มีสังขารที่ดี ไม่ใช่ว่ามีอายุยืนนานนอนติดเตียงเป็นภาระกับคุณแล้วก็ยากลำบาก หนังสืออย่างนี้แหละครับที่ผมอ่านแล้วก็จะเอามาดู The 100 Year Life ชีวิตคนเราถ้า100 ปีอยู่ได้100 ปีกันเนี่ย ต้องทำอะไรยังไงบ้าง และก็น่าคิดต่อสำหรับผมคือถ้า คน เราอยู่ถึง100เนี่ย สังคมมันจะเปลี่ยนไปอย่างไร นี่คือ สิ่งที่ น่าสนใจและมีงานวิจัยมากมายนะครับ ผมจะได้ทยอยมาเล่าให้ฟัง เพราะผมก็สนใจว่าการรักษาสุขภาพกับการมีชีวิตที่มีคุณภาพมีความสุข กับครอบครัวเพื่อนฝูง กับลูกหลาน คือ เป็นพรที่มีค่ามากกว่า เงินทอง มากกว่าตำแหน่งแห่งหน หลายสิบเท่านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดี